ใช่ไหม
อันนี้เป็นเรือเข้าลำเดียวจุดใหญ่แต่จุดเล็กจุดเล็กเข้าไว้ได้ไม่เป็นไรแต่อย่าออกมานะครับจุดเล็กเดี๋ยวมันจะไขว้
เหรออ๋อ จุดเล็กจุดเล็กเราไว้
ครับโอ้
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
เฮ้ยทีวีไม่จอแล้วมั้ง
ฮะ
ทีวีไม่ก็
หมาบังโคศกกันดิ
จุดเล็กเจาะไว้ก่อนนะครับแต่จุดใหญ่ปล่อยมาก่อนรอเจ้าแม่แสนคำ
จับไว้จับไว้จุดเล็กไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
หลังจากเรือสาวสองเมืองกับเจ้าแม่
ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เล็กมาเรา
เขาวอร์มเขาวอร์มเขาวอร์ม
แม่
วอร์มไหม
ก็มันออกมาแล้วจริงไหมเล่า
วอร์มไหมมัน
อ๋อแต่เขาวอร์มนะพี่ป๊อก
วอร์มนะ ขวัญเป็นพยานนะ
เป็นพยานนะว่าวอร์มนะ
และถ้าไม่จำเป็นอย่า
อ๋อวอร์มครับ12นี่วอร์มแน่
อ๋อวอร์มถอยละ
ต่ อจากนี้เรือวอร์มงดเลยนะครับ
เรือวอร์มชัยพลนาวาเนี่ย
งด
ครับ
กับสิงห์สุวรรณชัยนึกแล้ว
ครับมองจุดปล่อยเข้าแล้วเจ้าแม่แสนคำใส่เสื้อสีทองอ่อนจาเมกา บางคนก็ไม่ใส่ครับเพราะว่าตากไว้เมื่อคืนนี้พวกลักไปแล้ว เสื้อทีมครับ เสื้อทีมเจ้าแม่แสนคำหายเป็นบางตัว เพราะเมื่อคืนนี้เสลอทลาไปจอดไว้ตากไว้ที่วัดพวกลักไปแล้วครับ
โอ้โห
เลยใส่ไม่ครบสี
ถึงว่า
นั่นคือเจ้าแม่แสนคำ
เป็นงาน
ล่องน้ำน้ำเงินแต่ทีมเรือ เจ้าแม่คำบางนั้น
เป็นไง
นอนบ้านตัวเองครับตากไว้ในห้องนอนเลยครับ
โอ้ โอ้ไม่หายด้วย
ใส่เสื้อครบทีมสีเหลืองเรือทั้งคู่เข้าเทียบทุ่นแล้ว
ปี
โอ้โกเลียบโกเลียบโกเลียบ
แสดงว่าท่านประธานเสกสิทธิ์ กับท่านผู้ใหญ่ อดุลนี่วางเครื่องมาดี
ครับผม
วางเครื่องดีวางแผนดี
ต่อ เอ๊ะใครรักปากกาผมไปไหมเนี่ย
แล้วพายดีมากครับ มีโอกาสเอ๊ะพายน้ำเดียวใช่ไหมเนี่ยรอบรองเนี่ย พายน้ำเดียวเอ้าทางนั้นจะเข้าไปชิงแล้วทีเนี่ยเอาแล้ว
ออก
มาแล้ว
เอาละไว้เรือ12วิพายเหลวทันใจไว้ทันตาจิ๋วแต่แจ๋วเต็มจอทีวีอย่างนี้พี่กิจใช้ได้อย่างนี้พี่กิจใช้ได้ไม่ต้องกลัวพลาดพลั้งในร่องน้ำแดงใจเมื่อชัยพลนาวาชัยพลนาวาอย่างนี้อยู่ร่องน้ำเงินสิงห์สุวรรณชัยสิงห์สุวรรณชัย M150 ตกใจต้องกินคาราบาวแล้วเว้ยเพราะว่าตอนนี้สิงห์สุวรรณชัยได้ M150 สนับสนุนแต่ยังขับมาไล่ขับมาชัยพลนาวาอย่างนี้อยู่ชัยพลนาวาอย่างนี้อยู่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ระยะทางประมาณ350 เมตรอยู่ร่องน้ำแดงชัยพลนาวาหนีหนีหนีพ้นหรือไม่พ้น
แต่ถ้าสีแบบนี้น่าจะพ้นแน่นอนครับถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะก่อนครับเพราะว่าเป็นการพายรอบรองชนะเลิศของเรือยาวจิ๋วไม่เกิน12ฝีพายประเภทขอครับ4ลำครับไปพายกันคู่นี้เป็นคู่แรกแห่งวันนี้ครับนั่นก็คือการพายในรอบรองชนะเลิศของชัยพลนาวากับเรือสิงห์สุวรรณชัย M150 ครับตอนนี้ชัยพลนาวานั้นหนีมาบานเบอร์เธอน่าจะเป็นความพร้อมที่มากกว่าครับหนีมาแบบกระเจิงกระเจิงครับเหลืออีกประมาณไม่ถึง100 เมตรก็จะเข้าเส้นชัยนั้นยังเป็นชัยพลนาวาครับที่ยังประคองมองนำอยู่ครับส่วนเรือสิงห์สุวรรณชัย M150 นั้นความพร้อมยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับค่อยๆพายประคองมากลัวที่สุดก็คือสิงห์สุวรรณชัยจะล่มซะแล้วครับพี่น้อง
ครับในช่วง100 เมตรสุดท้ายขออนุญาต นะครับ ภาคแบบธรรมชาติของความจริงนะ เท่าที่มองอยู่ในขณะนี้เนี่ย ชัยพลนาวาเนี่ยร่องน้ำแดงเหนือชั้นกว่ามากเท่าที่มองอยู่หนึ่งครับคือเรือรุ่นใหม่ นะครับสองยาวกว่าสามฝีพายเต็มลำนะครับส่วนในนามของสุวรรณชัยM150นั้น
ครับ
ตอนนี้ยังมาไม่ครบเดี๋ยว
ครับ
บอกว่าเดี๋ยววางเครื่องให้ดีก่อน
กำลังลงเครื่อง ขับมากี่ตัวน่ะ
มา6 7ตัวครับ
โอ้โหเจ็ดพิฆาต
ต่อให้ 7 7 ต่อ
พระเจ้า ต่อ
10ต่อ 11 11 ครับ7
12 11ใช่ไหม
ต่อ 11
โอ
โคต่อไปครับ
้
จะเป็นการพายระหว่างมันต้องอย่างนี้สิ เรือวัดโพนชัย เรือวัดโพนชัยครับ ก็ถือว่าเป็นเรือจากตำบล
ใครเล่า
วัดพลชัยล่องน้ำแดง
แม่
รัตนมณีนาวาล่องน้ำ
เรือเจ้าภาพด้วยเนาะกว่าจะลงได้กองเชียร์เยอะพี่ออด
น้ำเงินครับ ใช่
สั่งเสียเนี่ย
โอ้โห
เที่ยวนี้พอคุณนะเอาให้จำนำเลยนะ
กว่าจะสั่งเสียเมียมั่งน้องเมียมั่ง
ครับ มาเชียร์กันเยอะเลยเจ้าภาพ่อ่ะ
ใช นิ่งแล้ว
ครับและเรือทั่วไปพี่ออด
ลงพายแล้ว
คู่ที่7เดี๋ยวผมก็จะมาต่อเนื่องเลยนะ
ครับ
เรือ55โอเพนประดูทองอยู่ร่องน้ำแดง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คือเรือใช่ไหมจะพายกับเจ้าคุณเดชอัครมงคลครับ
ครับขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้วเหมือนกัน
เสียก๊อฟ
ครับ
ออก
มาแล้
เอาระเวยต่างคนต่างออกต่างคนต่างล้วงต่างคนต่างล้างต่างคนต่างผายกันมาในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินไม่สนใจเลยว่ารัตนมณีหนาวาหนีมาก่อนร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงว่ายังไงยังจ้วงกันไปคนละใบสองใบคนละใบสองใบแต่มองตามสายตาฝีพายน่าจะน้อยกว่าก็คือเรือผลชัยวัดผลชัยไล่บีขึ้นมาวัดผลชัยไล่บีขึ้นมารัตนมณีนาวาบอกว่าหนีนะจ้าหนีนะจ้าหนีได้หนีไปถ้าหนีไม่ได้จะใช้สะดือให้เสียวไว้เสียวไว้เลยเมื่อตอนนี้ร่องน้ำน้ำเงินยังหนีอยู่ยังหนีอยู่รัตนมณีหนีแล้วจ้า
ว
ดูนี่ว่าจะหนีไปสักขนาดไหนครับถ้าหนีไม่พ้นถ้าหนีไม่พ้นแบบตะขวัญไผ่ตะโพว่าจะไฉสะดือแล้วจะเล่าว่าเสียวไว้เสียวไว้ไม่ได้นะไว้ว่าแล้วรัตนมณีนาวากลัวจะโดนไฉสะดือครับเลยพายเคาะหนีออกมาก่อนเคาะหนีออกมาก่อนว่ายังไงวัดพลชัยวัดพลชัยก็ไล่บี้ไล่บี้ไล่เบียดไล่เบียดพยายามไล่ดึงจะไล่ขับให้ทันแต่จะทันหรือไม่รู้ดูดอนต่อไป
ถ้าพายอย่างนี้ทำท่าข้างหลังมันเริ่มไม่พายแล้วครับรัตนมณีนาวาพอเห็นมันทำท่าตามไม่ทันก็ปล่อยให้ในนามเรือดีวัดโพนชัยครับมีความพร้อมมากกว่าเพราะเนื่องจากว่าเรือดีรัตนมณีนาวาอยู่ฝั่งทางนู้นมาดีกว่าเสื้อพร้อมเรือพร้อมแต่ไอ้นี่มันหลากสีครับสำหรับโพนชัยโพนชัยว่าไงข้างหลังเริ่มพาย ข้างหลังเริ่มพายอ๋อมันมีน้อยกว่าเว้ย
ครับก็เป็นระบบระเบียบครับเพราะว่าการพร้อมนั้นน่าจะชนะครับนะครับในนามของนะครับรัตนีนาวาครับ
<laughs> รัตนมณีนาวา
ครับ ครับผม
ส่วนพลชัยนั้นต่อให้เยอะครับต่อให้
ก็ เรือเจ้าภาพฮะเรือเจ้าภาพทั้งคู่
จะว่า
นะครับครับกรรมการตัดสินให้
ต่อให้ไหลไป
รัตนมณีนาวาครับชนะในเที่ยวนี้ครับขึ้นไปกับสายน้ำนะครับคู่ต่อไปพี่อ่อนประเภทกอนะประเภทไทยกับท่านพ่อ
ครับ
บุญโสพลครับ
ก็ถือว่าธิดานาวานครครับเป็นที่หนึ่งในสายมาเมื่อวานนี้
ส่วนที่สองในสายอ่ะ
ก็ท่านพ่อบุญโสคนนี่ครับที่สองในสายบีครับ
ครับก็ต้องมาเจอกันครับไขว้ครับ
ใช่
เหลือทั้งสองลำนั้นนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้นะครับเรือโอเพนพี่อ่อน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นประดู่ทองครับเจ้าขุนเดชหนักละมงคลรับนาวาครับขึ้นไปแล้ว นะครับ เทพแสนชัยครับเทพสุริยะเนี่ยเทพเจอเทพเนี่ยนะครับเรืออีสาน นะครับป้ายเดียวกันทั้งคู่ นะครับเป็นรอบรองชนะเลิศครับกับสายน้ำนะครับช่วงนี้
เข้าเทียบทุนอีกแล้วเรือจิ๋วไม่เกิน12พิพาย
ครับ
ธิดานาวานครแดง ท่านพ่อขุนบุญโสพลน้ำเงิน นิ่งแล้วดกแงงดกแงงงแงง
นิ่งนานแล้ว นิ่งนานแล้ว
งงแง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 ง
นิ่งนานแล้ว นิ่งนานแล้วครับเนี่ยครับลง
นิ่งนานนะครับ
พี่ออนดูที่ว่าพี่ออน
ครับ
ลองดูที่ว่า ท่านพ่อนั้นลงกี่คนฮะ
น่าจะเต็มลำครับ
ผู้จัดการประดูทองครับพบหมวดสวัสดิ์วัฒนาด่วนครับผู้จัดการประดูทอง
ออก
มาแล้ว
ดูเรือกันก่อนไปแต่เมื่อดูเรือเสร็จใครที่มาชมเรือวันนี้ก็ขอให้ใส่แมสมาด้วยนะครับแหมปอตัวเพิ่งตกกระจายวันที่2ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงใส่บทไผ่เบียดไผ่เบียดกันมาในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำเงินบุญท่านพ่อเรือท่านพ่อบุญโสพลเรือท่านพ่อบุญโสพลผายบี้กันมาใส่เสื้อสีส้มอมแสบแต่มองตามสายตาฝาตานี้เสื้อสีฟ้าสีฟ้ามาแล้วเว้ยธิดาหนาวานครธิดาหนาวานครจังหวะนี้จะพายหนีมาแต่จะหนีออกไม่ออกไม่รู้แต่ตอนนี้พ่อบุญโสพลนั้นยังไล่ขับกัดไม่ปล่อยเป่าลมลดต้นคอมาแล้วจ้า
ดูซิว่าจะเป่าลมรถต้นคอทันหรือไม่ทันต้องถามใจเรือท่านพ่อบุญโสพลครับยังจกใบพายดึงสโตกดึงสโตกร่องน้ำน้ำเงินครับไล่ขยับขยื่นไล่บดไล่เบียดไล่บดไล่เบียดอยู่ประมาณค่อนโขนเรือครับหรือว่าค่อนลำเรือครับธิดานาวานครก็ถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในสนามแห่งนี้เช่นเดียวกันครับวันนี้และรอบนี้เที่ยวนี้ไม่หนีไม่รอนะครับบอกว่าขาดให้ขาดขาดให้ขาดครับมาเข้าทุ่นสุดท้ายดูสิว่าธิดานาวานครลอยหน้าลอยตามาแล้วท่านพ่อบุญโสพลค่อยๆจกไปพายได้ก็ยังขึ้นมาทันหรือไม่ทันแล้วสอทอไพศาล
ถ้าสภาพอย่างนี้ไม่ไหวแล้วครับ
<laughs> ครับ
ก็คงจะแม่ โยนกุญแจรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงคงจะไม่ทันแล้วครับ
ยอมทำใจฮะ
ยอมโดยศิลลาภครับนะครับให้ธิดาครับธิดานาวานครครับ นะครับซึ่งพายดีกว่าระบบการหายใจดีกว่าก็หิวนะครับท่านพ่อโสพลครับ ยอมโดยละม่อมละมุนละไมครับคู่นี้
คะแนนผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับตัดสินให้ร่องน้ำแดงครับธิดา นาวานครเป็นเรือชนะครับธิดานาวานครเป็นเรือชนะครับ
ครับและคู่ต่อไปจะเป็นเรือสอนนารายณ์สุภชัยเจอกับเรือเทพอำนวยชัยร่องน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีโอรสชมพูอ่อน
นี่แสดงว่าเป็นคู่ตัดเชือกในรอบรองชนะเลิศในประเภทกอเที่ยวแรก ของประเภท 12 ฝีพายครับภายในอำเภอครับพี่น้อง
ใช่แล้ว ถูกแล้ว
คู่นี้ ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่
ครับ
เบียดเข้ามาเล่น4ลำในประเภทกอได้เนี่ย
ถูกต้อง
แสดงว่าเป็นเรือที่ไม่ธรรมดา
ครับเป็นเรือไม่ธรรมดาครับอภิชัยต้องอ่างทองต้องร้อง
ครับเพราะ เนี่ยนะธรรมดา
ลงใบแล้วผู้ใหญ่สุเทพ
ไม่ธรรมดา
ลงใบแล้ว
ลงไปเลยนะ
แม่ถอยอีกแล้วถอย
เดี๋ยวกูว่า
ไปอะไร
ใบพาย
ไปเล่นแทนในโรเบิร์ตดีกว่ามั้งเราเนี่ย
ฮะ อย่าเลย
ครับให้ไวๆเลยนะครับ
ไปเล่นแบบให้โรเบิร์ตฮะ
พี่ออดดูดิ สอนอะไรมาจากตำบลอะไรพี่บอกเขาหน่อย
สอนอะไรนั้นไม่ใช่สอนยากแสนเย็นครับมาจากตำบลธาตุอำเภอเชียงคาน
มาหา ถูกต้อง
ไม่ใช่สอนนารายณ์พิจิตรนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่สอนอะไรพี่กิน
สอนอะไรเชียงคาน
แล้วก็ในนามของเทพอำนวยชัยล่ะ
เทพอำนวยชัยนั้นก็อยู่ในเขต
ตำบลนาเศร้า
ครับอำเภอเชียงคานเหมือนกัน
อำเภอเดียวกันอำเภอเดียวกัน
อำเภอเดียวกัน
พูดกันง่ายๆครับเป็นเรือภายในอำเภอเลย
นาเศร้า นาเศร้าเนี่ย
นาเศร้า
นาเศร้า
นะแต่ว่าต่างตำบล
ไม่
ต้องยืดปากเลยนะนาเศร้า
นะ ไม่ใช่นาซา
เขาจ้างมาพูดไม่ใช่มันถือขวดน้ำอยู่คนนะ
ถ้านาซาเนี่ยต่างประเทศ แต่ถ้านาเศร้าเนี่ยแสดงว่านาแล้ง
นะครับก็ประชาสัมพันธ์ไปยังปอนะครับ มาสี่คนนะครับคนหลังไม่ใช่นะเดี๋ยวจะหาว่าคนหลังอู้
อันนี้หัวหน้าเรา
หัวหน้าเรา
แต่ส่วนผู้ให้การสนับสนุนทีมงานผู้บรรยาย
ต้องขอบคุณ
ครับเสี่ยก๊อฟครับ
เสี่ยก๊อฟ
นี่แล้วก็
เสี่ยก๊อฟ100 ล้าน
เสี่ยก๊อฟร้อย
เอาง่ายๆเลย
อันนู้นเขาเสี่ยอ่อน100 ล้าน
แล้ว
ของเราเสี่ยก๊อฟ100 ล้านอัครมงคลนาวา
ใครนะ
เจรัตนาภาบัว
ลงพายแล้ว
ลงไป
ขออนุญาตครับผู้จัดการเทพ
นิ่งแล้ว
ผู้จัดการเทพแสนชัยมารับเสื้อเลยครับผู้จัด
พร้อมแล้วใกล้จะออกแล้ว
การเทพแสนชัยมารับเสื้อเลยครับ
กรรมการลงตลิ่งสั่งบอกลงพายไว้
ไอ้นี่
นิ่งไว้นิ่งไว้
ไอ้นี่ดุจังเลย
อย่าขยับ
มีลูก
ตาย
เอ้ามีตายด้วยเหรอ
มีลูกขอตัวนะ
พอตายพอบอกตายพวกจานนะ
ออกหรือยัง
ยัง
โอ้
ยพวกมันจะดุอะไรกันนะ
ที่นี่เรียกรับเสื้อนะ
ออก
มาเล
ออกมาจริงๆซะด้วยไม่ได้โม้ถ้าโม้ต้องสมรักคำสิงโฆษณากางเกงลินไทเกอร์แต่ตอนนี้โฆษณาปุ๋ยตานกปากห่างแล้วเว้ยนี่มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสอนนารายสุภชัยเครื่องช่างอยู่ร่องน้ำแดงผายประเทศอำนวยชัยอำนวยชัยกับสอนนารายสอนนารายจะหนีรอดปลอดภัยได้ไหมนี่มันอยู่ร่องน้ำแดงที่ได้เปรียบผายแหลงจากแสงดีผายแหลงจากแสงดีเทพอำนวยชัยตกกระจายผายบี้ขึ้นมาผายบี้ขึ้นมาผายบี้ขึ้นมาสอนนารายสุภชัยเครื่องช่าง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 ใส่เสื้อสีกรมท่าน้ำเงินผายหนีมาก่อนผายหนีมาก่อนสุภชัยสุภชัยหรือว่าเรือสอนอะไรสุภชัยเครื่องช่างยังหนีอยู่ยังหนีอยู่เทพอำนวยชัยบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาทันหรือไม่ทัน
ดูที่ว่าจะทันหรือไม่ทันครับถ้าแบบนี้แม่สอนนารายณ์สุภชัยเครื่องช่างวันนี้มาแรงเหลือเกินมาแรงเหลือเกินครับว่ายังไงเหลือเทพอำนวยชัยเทพอำนวยชัยจะมีชัยหรือไม่ในเที่ยวนี้จะมีชัยหรือไม่ในเที่ยวนี้ยังไม่ยอมยังไม่ยอมไล่บี้อยู่ยังไล่บี้อยู่จะทันหรือไม่ทันก็พยายามจะไล่บี้เข้ากัน12 12ใบพาย24ดวงตา12ดวงใจไล่บทไล่เบียดไล่บังไล่บี้เอาแล้วเว้ยไล่บี้ทันหรือไม่ทัน
10 เมตรสุดท้าย 80 เมตรสุดท้ายในขณะนี้เอาเลยสอนอะไรมาดีกว่าสอนอะไรมาดีกว่าช่วงบักช่วงบักช่วงบักเทพอำนวยชัยไม่ไหวแล้ว
อ๋อไม่ไหวแล้วผู้ใหญ่ พอเพราะว่า ระบบการหายใจหรือว่าการดึงสโตกนั้นนะครับสอนอะไรน่าจะเป็นมืออาชีพนะครับน่าจะเป็นมืออาชีพกว่าครับแม่เรียกว่าดึงตัวตรงเลยครับกรรมการไม่รอช้าครับให้ล่องน้ำแดงครับสอนอะไรสุภชัยเครื่องช่างชนะครับเที่ยวนี้ครับ อ่ะเรามาเปลี่ยนบรรยากาศดูเรือยาวใหญ่ครับไม่เกิน5 15 สีพายครับ
เรือวัดพลชัยกับเรือรัตนมณีนาวานะครับวัดพลชัยกับรัตนมณีนาวาให้ประกอบประวัติให้กับทีมงานไทยพีบีเอสนะครับนิ่งแล้ว
แล้วจะออกแล้วท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติครับคู่นี้
เป็นการพายกับสายน้ำ
ครับเที่ยวแรกซะด้วยออก
ออกมาแล้
จิ๋วแต่แจ๋วเร็วทันใจไหวทันตาไม่ชักช้าไม่เกิดมะเร็งในอารมณ์เพราะไอ้คู่นี้ซัดกันนมขมแน่นอนล่องหนามแดงล่องหนามแดงสิงห์สุวรรณชัยเอ็ม150พิชิตโลกพิชิตโลกแต่ว่าวันนี้ยังพิชิตใครไม่ได้เพราะตามมาอีกแล้วเว้ยล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำเงินชัยพลนาวาชัยพลนาวาไม่ใช่ป๋าพลเพราะตอนนี้ป๋าพลรวยไปแล้
ว ว่าแล้วชัยพลนาวาเที่ยวแรกเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปได้เที่ยวนี้ดูที่ว่าชัยพลนาวาน่าจะพร้อมกว่าครับเพราะว่าเริ่มจะพร้อมกว่าครับเพราะว่าดึงสโตกพาเรือหนีอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับชัยพลนาวาสิงห์สุวรรณชัย
ว
M150 น่าจะปลองแปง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 กันอยู่ครับฝีพายลงไม่ค่อยจะพร้อมเพรียงกันสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าซ้อมกันมานานครับซ้อมกันมา3 วันกับอีก2 คืนนะอีก2 คืนไม่รู้ไปซ้อมที่ไหนจะ3 วันนะซ้อมเต็มครับตอนนี้มาดูที่ว่าสิงห์สุวรรณชัยจะล่มหรือไม่ล่มครับ
ถ้าไม่ล่มก็ผายอยู่นี้แหละ จากการฝึกซ้อมขออนุญาตนะครับเนาะผมขออนุญาต
ใช่ ครับ ครับ
ภาคไปตามความเป็นจริงนะ
ตามสถานการณ์
เดี๋ยวจะหาว่าโฆษกอัดเทปมานะความพร้อมในส่วนของชัยพลนาวานั้นดีกว่า นะล่องน้ำน้ำเงินครับอยู่ฝั่งทางโน้นนะฝีพายนั้นก็น่าจะเต็มลำกว่าด้วยนะครับเรือสิงห์สุวรรณชัย M150 นั้นก็สู้เต็มกำลังแล้วครับดูครับไม่ต้องดูอะไรดูง่ายๆยังใส่เสื้อชูชีพอ่ะ ครับประธานนะ
ดูเพราะว่าต้องชื่นชมนะผู้ใหญ่นะเพราะว่าชื่นชมครับน้ำใจนักกีฬาครับ
ครับ ขนาดว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ถึงจะว่ายน้ำไม่เป็นก็ใส่เสื้อ ชูชีพไปครับ
ใช่
นี่แสดงสปิริตของหมู่บ้านจริงๆนะครับ
นี่เขาเรียกว่ามีความร่วมไม้ร่วมมือกับงานส่วนรวม
ใช่ กับชุมชน
ถ้าไม่ส่งหรือก็น่าเกลียด
ครับก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นประเพณีครับ
ครับ
ขายเพื่อประเพณีกันไป
ครับเดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีพี่ใหญ่ก่อนครับ
ครับ
ขายอีกแล้ว
สวัสดีท่านสารวัตรสายันครับ
อ๋อพี่ยัน
อ๋อพี่ใหญ่ครับ
มาจากพิจิตรมาจากพิจิตร
สวัสดีครับพี่ครับ
สารวัตร สายันจากตำบลปากทางครับสารวัตรกำนันครับ
พี่ยันสวัสดีพี่ยัน ครับก็ให้นะครับชัยพลนาวาครับชนะครับเท่านี้
ก็ถือว่าชัยพลนาวาเขาจะขึ้นไปยืนรอชิงชนะเลิศของเรือยาวจิ๋วไม่
ครับเที่ยวที่สองใช่ไหมพี่อ่อนสายขอนะ
ครับสายขอ
เที่ยวที่
ประเภท
ถ้า
สองครับ
ขอ
สายขอ
ครับ ต้องขออนุญาตบอกปอตัวนะครับโคศกใส่ไม่ได้
นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว ฮะ
ถ้าโคศกใส่เหมือนอะไรมาอุดอ่ะอู้ออกอู้ออกอู้ออกเหมือนอะไรอุดอ่ะนึกออกไหมครับ
อย่าลองนมนะล่ะ
ปอตัว ขนส่งต้องใส่ตะกร้อปาก
เฮ้ยนั่นก็การกัดแล้ว
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ใช่ใช่ใช่จริงๆแต่มี
ใช่
slow motion เสียด้วยในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือรัตนมณีนาวาร่องน้ำแดงเจอกับเรือโพนชัยวัดโพนชัยกับวัดโพนชัยเอาวัดโพนชัยพายบี้ขึ้นมารัตนีมานะรัตนีรัตนะอะไรวะอะไรวะรัตนมณีนาวารัตนมณีนาวาพายหนีไปก่อนรัตนมณีนาวายังหนีอยู่รัตนมณียังวะผ่านหนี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 ลิ้นพันพี่อ่อนช่วยด้วยลิ้นพันแล้วโว้ย
ว่าแล้วแม่มันก็พากยากเหลือเกินรัตนมณีนาวาร่องน้ำแดงครับเที่ยวแรกชนะมาได้วัดโพนชัยว่าไงเที่ยวนี้กลับไปอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินจะเอาชนะได้หรือไม่ได้พยายามพายเล้าพายหรือพยายามกดไปพายกดไปพายไล่กันยี่ปีกันมาสายน้ำจะสำคัญตรงไหนครับน้ำโขงกว้างๆแบบนี้มาดูที่ว่ามาดูที่
ล่มไปแล้วล่มแล้ว
โอ้ โลกไปแล
ล่มไปแล้วล่มครับขอเรือ
้ว
ขอเรือขอเรือขอเรือ
นะครับเรือขอเรือด้วยครับเรือช่วยด้วย นะครับช่วยด้วยครับ
เรือท้องแบนครับเรือท้องแบนครับ
โน่น โน่น
ดูมา
เรือท้องแบนครับช่วยไป
เรือ
กู้เรือล่มหน่อยครับ
ครับ
ให้เกาะเรือเข้าไว้นะคว่ำเรือแล้วเกาะไว้
ครับเรือในสนามนะครับ
แล้วน้ำคนด้วย
วันนี้ต้องกำกับขอบคุณเจซุ้มเมืองเพชรนะครับที่มายกธงให้ฮะ
วัดโพนชัย
โอ้
มายกหรือชัก
เป็นคนยกธงที่สวยที่สุดในประเทศไทย
อ๋อใช้ยกเอาใช่ไหม
ยก
นึกว่าใช้ชัก
ถ้าชักธงต้องใช้ผู้ชายพี่
เฮ้ย เขาไม่มีช้างกันเลยเนี่ยเขาใช้ยก
เขาจะยก ขอบคุณเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับที่เมื่อกี้เราไปหายาแพ้
อ๋อ
ครับผลการตัดสินครับร่องน้ำแดงครับในนาม
อากาศ
เรือรัตนมณีนาวาครับเป็นฝ่ายชนะไป2เที่ยวครับ
ขออนุ ญาตโฆษกครับ
ครับ
เวลาจะประกาศเนี่ย ให้มองไปที่ธงนะครับอย่าไปมองคนยกนะครับ เวลาถ่ายรูปเนี่ยเขาบอกให้มองกล้องดันไม่ค่อยจะมองกัน
ครับ
โอ้แล้วประธานสุจินต์ผมอยู่ใกล้ด้วยอันแน่
นี่ผู้ใหญ่เทพ
ไม่ยอมมานี่เลยวันนี้
ครับประกาศแล้วประกาศแล้ว
ประกาศแล้วจ้า
แหมวันนี้อิจฉาทีมงานถ่ายทอด TLB เหลือเกินครับ
ครับ
ประธานสุจินต์ได้คนยกธงใหม่ฮะเจซุปเมืองเพชรนะไม่ธรรมดานะ
ใช่ข้าวเหนียวเป็นกองเลยกลัวอด
ดีแล้วให้ยกกันอย่าให้ชักธงนั่นอันตรายฮะ
โอ้โห
คุ้ม
ครับคู่ที่11พี่ออด
ครับ
เรือประเภทกอครับ12ที่พายนะเที่ยว 2 เที่ยวแรกใครชนะพี่ออด
รอบรองชนะเลิศเที่ยวที่ 2 เที่ยวแรกธิดาวานอนครับตะครุบไปได้1เที่ยวแล้ว
เที่ยวนี้จะมีการพลิกโผหรือไม่
ใช่ถ้ามีการพลิกโผท่านพ่อบุญโสพลเอาชนะได้จะมีแข่งเที่ยว3สิครับ
แล้วก็ผู้จัดการนะครับรู้ตัวว่าจะมีการพลิกโผยังไงก็ปนเปลี่ยนอยู่หลังเรานะ
ใช่
เขาเรียกง่ายเรียกไม่ยาก
ครับ
เรือตำบลธาตุจะฟาดฟันกับเรือที่อยู่ในเขตตำบลหาดทรายขาว
เจ้าแม่ยกนกยุงทอง
ขอบคุณ
ไม่ใช่ฮะ
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ครับขอบคุณหน่อยพี่ใหญ่ขอบคุณหน่อยเขาอะไรมาให้ ประหลัดบุษบาครับแม่เอา
โอ้โห
ยาหม่องมาให้ในหม่องใช่ไหม อ๋อยาหม่องครับ โอ้ยาลมยาหม่องนะโอ้ ดมนะ
กราบขอบพระคุณครับท่านปลัดอำเภอ
ครับ
นะครับท่านปลัดบุษบา
โอ
โอ้ย้น้ำใจงามเหมือนชื่อครับ
เมื่อวานนี้
ครับ
เพราะ
ปอ
ชบาเนี่ยบุษบานี่ย่อมาจากดอกไม้
ครับ
นะครับให้การสนับสนุนเรืออีกด้วยครับโอ้ยน้ำบ่อน้ำคลองยังไปลองน้ำใจ น้ำแควน้อยแควใหญ่ไหนเล่าจะเท่ากับปลัดบุษบา
ลองน้ำแดงใส่เสื้อแดงเจ้าของลีลาฉายาว่าจอมลู่ลี่ มีฉายาง่ายๆใส่เสื้อแดงครับ มีเทคนิคเยอะเพราะว่าลงน้อยกว่าเพื่อน นั่นก็คือเรือท่านพ่อบุญโสพล ลองน้ำแดงใส่เสื้อแดงจำได้ ลองน้ำน้ำเงินใส่เสื้อสีฟ้า ฉายาธิดานาวานคร ยังพายทวนน้ำกันอยู่ครับ
อดีตไม่ธรรมดานะอย่าดูถูกเรือพ่อบุญโสพลนะ
อยู่เนี่ย
เรือของท่านกำนันดำนะเนี่ยอย่า
ไม่ธรรมดาลำนี้
อดีตแชมป์ถ้วยพระราชทาน 60 รองแชมป์
จะล่มไม่ล่มเนี่ยปอตัว
12 ปี 6162 นะแต่ปีนี้ไม่เท่าไหร่
ปี ปอตัวบอกมาลุ้นว่าเรือกำนันดำจะล่มหรือเปล่า
แม่ ปอตัวพูดนะครับโฆษกไม่ได้พูดนะ
เฮ้ยกำนันใจดีตัวดำแต่ใจยิ้มกลิ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นั้นใจดี แกตัวใหญ่แกตัวใหญ่เมื่อวานก็มาลอกกักกัก
อ๋อ
เดินตายรับผิดชอบคำพูด เพราะเขารู้ใจกัน
ออก
มาเลย
ไม่ชักไม่ช้าใครว่าเรือกำนันดำไม่แน่ตอนนี้จ้วงเอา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 ตอนออกเรือกำนันนำหนีแล้วเว้ยเรือกำนันดำหนีแล้วเว้ยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจะหนีรอดปลอดภัยได้ไหมในเมื่อล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีพ่อบุญโสพลพ่อบุญโสพลผายบทผายเบียดผายแรงแสงน้ำมาผายแรงแสงน้ำมาแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อตอนนี้ล่องน้ำเงินธิดานาวานครธิดานาวานครไล่ตะคุบมาไล่ตะคุบมาเจ้าพ่อบุญโสพลจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่กำนันดำเป่าตูดหน่อยเร็
เอาละเว้ยอาจจะมีเหก็ได้ไม่แน่ซะแล้วครับเป็นการพายในเที่ยวนี้นี่เมื่อท่านพ่อบุญโสพลท่านพ่อบุญโสพลเที่ยวนี้อาจจะมาดีอาจจะมาดีครับเริ่มจะมาดีเริ่มจะมาดีในเที่ยวนี้ดูที่ว่าธิดานาวานครจะหนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้นตอนนี้เหลือระยะประมาณ200
ว
เมตรจะเข้าเส้นชัยธิดานาวานครยังหนีอยู่ยังหนีอยู่ท่านพ่อบุญโสพลไล่ตะครุบไล่ตะครุบไล่ตะครุบไล่จกไล่ขิดไล่อัดไล่บี้ไล่ขยี้แล้วครับพี่น้อง
กำนันดำทำไมต้องทำอย่างนั้นเล่าอีตอน100 เมตรแรกมันมาดีจัดเลยกำนันดำพอบุญโสพลทำไมให้กองเชียร์เสียใจเช่นนี้ อีที่แรกมาดีจัดพออีช่วง100 เมตรมันทำไมเป็นอย่างนี้
ครับแล้วก็แม่กำนันดำหรือว่าสู้ประมาณ100 เมตรครับทำท่าจะแม่เก่งครับ
โอ้โหเก่ง 100 เมตรเนี่ย
แสดงว่าเรือกำนันเนี่ยเก่ง100 เมตรครับ
เก่งไหม
พอ200 เมตรผ่านมาครับปอแปปอแป นะครับ
กำนัน100 เมตร
เดี๋ยว
กำลัง100 เมตร
เล่นไหน
ปีหน้าปอบอกจะจัดแค่100 เมตร
กองเชียร์นี่กรี๊ดจริงๆเลยกำนัน
สำหรับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับธิดานาวานคร
ธิดานาวานครนี่ก็เป็นเรือดีจากตำบลกุดป่อง
ครับ
นะครับส่วนกำนันนำบอกเฮ้ยไม่ได้เราในฐานะเจ้าภาพ
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเราเป็น
เราชนะเขาไม่ได้
ครับ
กำนันเราเป็นพ่อบ้าน
เราเป็นกำนัน
เป็นกำนันเป็นที่
จะไปชนะยังไงเรา
ใช่
แต่ก็พา
อำนวยชัย
ใช่
ลองน้ำเงินสอนอะไรสุภชัยเครื่องช่าง
เรื่องนี้เป็นเที่ยวที่2ครับของเรือประเภทกอ
น่าชื่นชมน่าชื่นชมครับเรือ12พายนี่ไวมาก
ครับผม
นะครับก็เป็นเรือภายในครับอำเภอเชียงคานทั้งหมด เนื่องจากว่าเรือคู่นี้พายกันมาเที่ยวแรก
เที่ยวแรกสอนอะไรสุภชัยเครื่องช่างเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ใหญ่สุเทพ
เดี๋ยว ถูกต้องแต่เที่ยวนี้เทพอำนวยชัยบอกว่าอยู่ร่องน้ำแดงดีบ้างละ ดูซิว่าจะทำอะไรสอนอะไรได้หรือไม่
ร่องน้ำแดงนี่มีดีด้วยไงพี่ใหญ่
ดี
นี่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
มีดี
นี่ดูเรือเป็น
น้ำแดงมีดี
ดูเรือเป็นเนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดเลิกภาคเรือก็
น้ำแดงดี
เหลือดีระหว่างตำบล
ถ้าน้ำแดงไม่ดีกุมารไม่กินแล้ว
เหลือดีตำบลท่า
กุมารกินน้ำแดงใช่ไหม
น้ำแดงน้ำแดง
เรือที่มี
กับเรือดีตำบลนาเศร้า
อันนั้น
ครับผม
ไอ้ไข่ยังกินน้ำแดงเลย
เขาไม่กินกาแฟนี่
เรือนาเศร้าเจอกับเรือตำบลธาตุออก
มา
ไม่ชักไม่ช้าพายกันมาหน้าต่างอกตุ้มมารุมมาตุ้มแต่กรรมการชุดนี้ถือว่าสุดยอดปล่อยเรือ12ฝีพายจากแค่350 เมตรกลายเป็นสนามนี้มี2ลูกมี2ล่องมี2ประเภทก็ซัดกันมาหนัวเนียนัวเนียยิ่งกับผัวเมียตีกันในช่องนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงฝั่งนี้เรือดีมีคำนำหน้าประเทศอำนวยชัยอำนวยชัยล่องน้ำแดงพายกับสอนนารายณ์เหมือนเดิมครับสอนนารายณ์สุภชัยเครื่องช่างออกมาประมาณ150 เมตรก็ฉีกหนีอีกแล้วท่านผู้ชม
ว่าแล้วครับก็คงจะเป็นสภาพเดิมๆมันนะครับก็คือสู้ไม่ได้หรือไม่ไม่แน่ใจครับในเมื่อสอนนารายณ์สุประชัยเครื่องช่างครับวันนี้มาดีครับใส่เครื่องแรงเสียเหลือเกินครับพายหนีออกหน้ามาก่อนครับประมาณครึ่งข้อลำเรือครับเทพอำนวยชัยครับก็ต้องยอมรับสภาพครับแต่อาจจะรักไก่ตอนท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจครับก็ค่อยจกใบพายได้ดึงสโตกโยกตามมาทีละหน่อยสองหน่อยอย่าเผลอนะครับสอนละลายสอนละลายอย่าเผลอนะครับถ้าเผลอเทพอำนวยชัยตะครุบทันแล้วมีเฮครับมีเฮครับแต่จะมีเฮหรือไม่เอาละเว้ยเทพอำนวยชัยตี speed ขึ้นมาแล้ว
เฉยเฉย เฉยเฉย
ลงไป เฉยๆ
ใช่สอนอะไรบอกเฉยเฉย
ครับการดึงสโตกนะพี่น้องครับก็เรือท้องถิ่นท้องที่เนี่ยผู้ใหญ่สุเทพนะครับอาจจะไม่สูสีเพราะว่าเป็นเรือพื้นบ้าน
ครับ ใช่เขารู้กันเขารู้กันมัน
นะครับ เพราะว่าเป็นผู้นำชุมชนที่ส่งกันมานะครับก็ซ้อมกัน3 วัน 4 วันทุกคนก็มีภารกิจไม่ใช่มืออาชีพ
ใช่
เป็นสภาพอย่างนี้นะครับก็สนุกสนานกัน
ขอบคุณที่ได้มีเรือมาลงเล่นเนี่ย
ใช่ ครับขอบคุณ
ครับ
เขาเรียกว่าถือว่าให้ความร่วมมือ
ใช่
กับงานประเพณีของเรา
เดี๋ยวประกาศก่อนเดี๋ยวกรรมการไม่แขวนกรรมการไม่แขวนครับผลการตัดสินครับล่องน้ำน้ำเงินครับเรือสอน
ไม่ประกาศอะไรยืน ให้ยืนเลย
เดี๋ยว
นารายณ์สุประชัยเครื่องช่างครับเป็นฝ่ายชนะทำไมอ่ะ
อย่าพึ่งดิถ้าไม่ยืนเนี่ยเราไม่ประกาศ
อ๋อ
มันต้องโชว์ให้หมดโชว์ทั้งคนยกธงเดี๋ยวใส่เสื้ออะไรนะไทยลองโบสเหรอ
เยอะนะ ใช่ลองบน
เดี๋ยวสนามหน้าครับเจ๊
ลองน้ำน้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
สนามหน้าเราจะให้ทำแบบนักมวยฮะ
<laughs> ถือป้ายใช่ไหม
ถือป้าย
ครับและต้องกราบขอบคุณทีมเรือเจ้าแม่ประดู